นี่ไม่ใช่ อ่าฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rov เช่นเคยนะครับ ก็พบกับผมเตแล้วก็ผมก็เชิญเซฟ
แล้วก็น้องของผมด้วยครับเชนครับ
ใช่ครับผมใช่ครับน้องของคุณเซฟครับ ก็
อ่ะกดชวนเลย
เดี๋ยวรีเสียงก่อน
ช่างนะ
นะครับ มาเลยครับมาเลยครับ แต่วันนี้เหรอครับ
เราจะมาสู้แบบ
พิเศษ กดไหนอ่ะ
ตบเกียนแปะ สามสามแนะนำ
เฮ้ยไม่ใช่ห้าห้าดิ
ห้าห้าเล็ก
งั้นเอาสามสามก็ได้มา เชิญมา
เดี๋ยวก่อน เออสามสามเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดจับคู่ชวนเชนก่อน
ชวนด้วยไป
ชวนชอ
มาและเชน ชวนเป็นเพื่อน
อะไรครับ
เชนค่อยรับคำขอ
มานะครับ
โอ้โหโคตรเยอะ
ที่หลัง
ยืนยัน
อะ
เลยครับทีนี้
มา ให้เชนมันเป็นตัวเดิมนะเชนเต
เอาเลย พี่เป็นตัวหน้า <laughs>
เชนเป็นไอยอนไอเต้มันจะเป็นไอยอน
ไม่ใช่พี่
มีแค่สามคนเองนะ
เขาไม่ได้เป็นไอยอน
มึงอ่ะเป็นสายแท้งซะ
แล้วก็ท่านผู้ชมวันนี้ก็ แล้วก็จะมีสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งก็เป็นตอนตีเมืองเชียงลุงไอเชียงราย แล้วก็ตอนที่สองจะเป็น ตอนเมืองตีเมืองเชียงรายเชียงรายต่อนะครับ
เชียงราย เชีย
และเราก็จะมาทำภารกิจ
จากการ ตบเกียร์
ตัวนี้ตัวนี้ที่ชอบเป็น
เฮ้ยรีเสียงกันก่อนไอ้พวกนี้รีเสียง
เห็นไหมเชนมันชอบเป็นตัวเนี้ยแหละแท้ง ไอเต้เป็นผู้มดเหรอ
เออ
แท้งเหรอเมด เอากดยืนยันดิ
ที่กดแล้วยืนยัน
ตินติดินอ้าว
ทุกคนรีเสียงให้หมดเทียนด้วย เอ้าอย่าออกนะอย่าออก
ดีจัง
นะครับ มานะครับจังหวะนี้
มันต้องรีดด้วยอ่ะ
ต้องหลีด้วยเผื่อจะได้ยิงกันทุกคนเนาะ
เออ
เอาล่ะคลิปอะนะครับ วันนี้เราก็จะมาตกทำการ
ภารกิจ
ตบเกียน
ต้องกินไงวะ
นะคะก็ภารกิจนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะมาเลยครับมา
เอ้ยมันมีตัวพิษว่ะแต่เราไม่มีเรามีแท้งเมด
แน่ๆ มันมีพี
แล้วก็ไฟเตอร์
มันมีมันมี mage แล้วก็ carry สองเรามี mage fighter
แท้ง
tank หนึ่งที่ผสมดุลไหมสมดุลดุลสมดุล
อืม
นะครับ
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับ
ก็ประมาณสิบ สิบสองนาทีครับ
<laughs> มันกดแล้ว
ไม่ใช่นะครับก็ฝากผู้ชมที่ใช้ เอ่อลมหายใจต่อทุกท่านเลยนะครับผมมาแล้วครับจังหวะนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับหยุดพูดสักนิดหน่อย
เดี๋ยวเรียกมาช่วยเองแหละ เดี๋ยวเขาเรียกไปโจมตีตัวไหนไปกับเขานะ
ไม่ไม่อะเราต้องแยกกันเยอะ
แค่อยากไป
นี่คือกองทัพมวลมหาชนสิตลามาเองต้องรอเขาด้วยนะ
ถึงหนึ่งร้อยยัง แค่หนึ่งร้อยแล้วถึงหนึ่งร้อยแล้วอืมอืมเดี๋ยวรอเอง ไม่ใช่มันจะมาก่อน เห็นไหม
นะครับก็
เองลองไปทางเหรอเจนอยู่เฉยๆ
มาเลยครับ ต้องรอด้วยกันเองเข้าไปพุ่มหญ้าลองไปถ้างั้นอะ
ทำอย่างนี้ นี่พวกมันอยู่นี่
นะครับ
ไป
มันจะรออะไรอยู่ล่ะ
ไม่มันมาแล้วว่ะ
เชนรอพี่ก่อนแป๊บนึง นะครับ ผมก็จะมาออกของก่อนนะครับแหกวงในวงล้อมออกออกจากเซฟเข้ามาแล้ว
วิ่งครับบุก ทุกคนออกจากเกาะจากเกาะซื้อลูกหน้า
จะเกาะไอเชนรู้ไหมจะเกาะจะเกาะจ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 ะเกาะ
เดี๋ยวทำให้
ดูแล้ว skin เขา จึ๊บป้าบดู skin เขาอ้ามมามาโอ้โหโคตรแรงอ่ะเซฟดู
โคตรแรงเหรอ
เออมันแรงมันแรงมันแรง
แรง แรงแรง
แรงมากเลย skin ค่ะนะครับ
เฮ้ย อย่าตามมา
อ้อย
มาตำเพื่อ
นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยอยากตำมะเขือกิน
อะไร เฮ้ยพิษพิษไอพิษช่วยกูด้วย
วิ่งหนีสิ อยู่เฉยๆยืน โอเคพิษหายแล้วอ่ะ
เชนจำไว้เลยนะไอตัวนั้นอะ
อย่าไปแย้มกับมัน
ไม่
เข้าใจไหมต้องเตียนไง
ไม่ มาตบเกียนกันเซฟเออตึบตึบตึบ
กุ้ม
นี่นะตบเกียนโอ้โห skin เขาแรงมากเลย อืม skin ใครซื้อเนี่ย นะครับโอ้ย มาเลยครับจังหวะนี้ เซฟดันเลยเชนดันเลยเซฟไปเลยไปเลย go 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 go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพิษ
โอ้โห ยิงมันดิ
พี่อีกแล้วเหรอพี่อีกแล้วเหรอแล้วแล้วพี่ซุ่มอย่างนี้เหมือนบางระจัน
บางพัฒน
จึ๊บปั๊บปามัมไอเชนไอ go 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 go
อะกูกูกูโอ้ยโอ้ยยยโอ้โหโอ้โหโอ้
go go go
ไอ
โห
เชียติดพิษ
เชนเล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็นหนี
มันหนีมันเล่นหนีนิดเดียว เลือดมันยังเหลือเยอะอยู่เลยนี่ต้องอย่างนี้
ไปเดิน เดินเทียน
อืมเข้ามาเลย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 
ยิง
มาเลยมาเลยมาเลยนี่ไง
อยู่นี่เดี๋ยว
ดันหัวหน้ามันก่อนเดยอนอ่ะยันหัวหน้ามันก่อนยันหัวหน้ามันก่อน โยนหัวหน้ามันก่อนเซฟ
เอาหนีดิ
เอ้ยหนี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 
เออเยี่ยโยนเกือบตาย
เออ
เล่นจะเกือบตายโอ้ยพิษไอพิษ
อ่า เฮ้ย
ไอพิษไอพิษ
วิ่งฟันฟันมันฟันมันฟันช่วยด้วย
เฮ้ย เขามาช่วยแล้วเอาเซฟดูเองเป็นไรไหม
ช่วยด้วย
รอให้พิษหายแป๊บ เอาเก็บเลือดกูอีก
ขอโทษ
กูจะเอาเลือดอยู่
เออ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไปโจมตีมันก่อนเลยเชนจะตามเพื่อ้ช่วยเซ
โอ เซฟ skin เขาแม่งโคตรแรงเลยเขาบอก
นะ
เกือบครึ่งหลอด
ไม่ทำให้ติดสตันได้หลายตัวเลย
นี่ไง นี่มาเลยมันมาแล้วไอพิษนี่ไง
จัดการไปก่อนนะเดี๋ยวไปช่วย
รู้อ่ะ ไอพีทอยู่ฝั่งไหนเฮ้ยไอพีทไอพีทไอพีท
ไอพี่มันมันอยู่ฝั่งนู้น
ไปเชนไปไปไป go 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 go
อยู่เฉยๆดิจะติดพิษนานกว่าเดิมหรอ
go go going to be like
Going to be เลย
going going เร็วเร็วโอ้ยเร็วเร็วเร็วสิครับผมรออะไร
กระโดดฟัน
ฟันลงไปทีเดียวให้ขาดสะพายแรงเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย go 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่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 
ขอเลือดขอเลือด แมวเกอร์แมวเกอร์ขอเลือด
เอาสะกดเจ็ด อ้าว เดี๋ยวตีมันโอ้โห
ไอเชน
เชี่ยเกือบฆ่าไอ้ธนูได้ แต่ไม่ตายก่อน
เซฟเองเฝ้าไปก่อนได้ไหมเขาขอ ไม่ต้องละ
มัน
กูจะช่วยเต้เพิ่งไปช่วยเต้เพิ่งไป
นี่เกือบครึ่งหลอด
กระโดดฟันฟัน
เขาขอเลือดเขาขอเลือด
มาช่วยดิมาช่วยมาช่วยมาช่วยด้วยมาช่วย
มาแล้วมาแล้ว นี่นาย หนีสิหนี หนีมันดันฐานแล้วมันดันฐาน
ไม่ดี
โหมันดามด้วยมันตามด้วยโอ้ยเซนเอ้ยเชนอืมมันเล่นนักใช่ไหมมันเล่นนักใช่ไหมได้มันเล่นนักใช่ไหมอ๋อพิษเออ
โอ้โห เชมช่วย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
นักแบบนี้ใช่ไหม
อย่า
ตายไปเลย
เชนอย่างโง่เชนอย่างโง่เออ
หาทาง เชงโง่ให้มันยิงตายหรออืม
เชนแบบไงเอ้ย
เฮียเกือบแค่มันได้อยู่แล้ว
เออตบเกียนแปะเหมือนเดิม
แต่แม่งตบเกมไม่ได้สักตัว
เออครับมามาครับมามา go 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 go
ก็ก็
กระโดดทุบทุบฟัน
กัง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ฟันฟันช่วยหน่อยช่วยช่วยช่วย
ใคร ไม่
อ้าม
ช่วยช่วยอุ้ย เอ้า ค่าสองเมื่อกี้ค่าได้หนึ่งนี่ไอ้ใครผิดได้เว้ย
เออไอ้นั่นเหรอไอ้แมงงองแงงอีกแล้ว
อืม
นะครับมาแล้วครับเชียนช่วยพี่เราช่วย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 
เจช่วยมาดิ ช่วย
นี่ครับเออ
นี่เลย
ได้อีกแล้ว
ฆ่ามันฆ่าน้อง เซฆ่าได้สองเชนมาฆ่าได้ศูนย์
อ่ะ
เชนได้ค่าเท่าไหร่
ยะ
ใช้ไปสิเดินไปตีมันเลย
ทุกคนเวลาเจอกับทีมมาให้ใช้ skin ได้นะไม่ต้องหวงไม่ต้อง
ไอ้
อนุรักษ์ skin
ทีรักจะกินนี้มากไหม
สู้สู้ ตูม
ไปไป go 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 go
มาละ เจ็ด
เซฟไอยอนมาดันเลยเซฟ
ห้า มา พร้อมแล้ว
มาเลย
ให้เมดเมดเมดด้านก่อนเมดด้านก่อนเลย
อ้ำอ้าวทำไมครั้งนี้
เดี๋ยวกูค่อยไอ้ดันไอ้นี่แหละมาช่วยดิ
ทำไมครั้งนี้ไม่ครึ่งหลอดมาแล้วมาแล้วถอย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  เงียบอ้าวให้ใครเนี่ย หนีสิครับหนีหนีหนีรออะไร
เชน อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเตะเชน
อืม หนี เซฟใครโดนโอ้โหเซฟมันตามมันตาม
วิ่งครับ
วิ่งสู้ฟัดกับฟัดกับเฟียว
ฟัน ทีหนึ่งวิ่ง โอ้ยโอ้โห
โอ้ yes ปาม เขาจะดันมันออกไปโอ้โหดูเซฟมันมาอย่างกับขยงขยงแมวเลย
นี่นี่ความเหรอเฮ้ยมาช่วยหน่อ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 ยมาช่วย
เขามามามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เกือบตาย
เฮ้ย
เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
อีเปอร์
เกือบตาย
ช่วยด้วย creeper เออปามอามนี่อีกแล้วช่วยอีกแล้ว อืม อ๋อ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 
เดี๋ยวเขาน่าจะเป็นตัวดีกว่านี้ ไปไหนแวน
เสร็จแล้ว
อะไรอะไรอะไรของโยน
มิสไมกา
อะไรของโยน
อ้ำอ้ำอ้ำอ้
อะไรของโยน อะไรชมชมต้องเหรอ
โอ้ยช่วย
ำช่วยเหลืออีกแล้ว เอาไอเชนอะไรเดี๋ยวของไอเชนอะ
เอา ไปไปโจมตี
นะครับสำหรับตอนนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เสีย เอา
คลิปหน้าก็อย่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครบ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ บ๊ายบาย
ระระระ
กโจ
มาช่วยกูโจมตีนี่กู
เอ้ย
เจนจะเดินไปทำไม จะตายเหรอ
มาเรียกตายพี่เตฟหนีกันเร็ว